อันนี้กูไม่ได้เพ้อเจ้อนะเป็นมุก กูแค่ยกตัวอย่าง ว่าเนี่ยคือเรื่องจริง ที่เวลาพวกมึงไปตำหนักร่างทรงเขาจะทำพฤติกรรมแบบนี้ อันนี้ไม่เรียกว่าเพ้อเจ้อนะจ๊ะเพราะกูเอาเรื่องจริงมาพูดให้มึงฟัง โอเคนะ เป็นการยก case study ว่ามีจริงเพราะกูก็เคยเป็น แล้วมึงก็บอกโอ้โห พ่อปู่ศักดิ์สิทธิ์มากเลยอะเมื่อกี้ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหรออาจารย์ไม่รู้เลยจริงดิโอ้โหขนลุกอะ เมื่อกี้ปู่มานะพูดแบบ ว่าอาจารย์อาจารย์อยากให้อาจารย์อยู่ฟังจังเลย ถ้าอาจารย์ฟังเมื่อกี้นะอาจารย์แบบขนลุก เมื่อกี้ปู่พูดยาวล่ายาวมากเลยแบบ non-stop ไม่มีหยุดเลยอาจารย์เสียดายไม่ได้อัดคลิปไว้ถ้าอัดคลิปไว้อาจารย์ฟังอาจารย์จะต้องแบบ โอ้โหปู่มาครั้งนี้ลงเต็มอาจารย์ลงเต็มมากเลยแบบประทับทรงแบบลงเต็มตัว เออกูไม่รู้อะไรเลยอะอะไรอะไรเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นกูไม่รู้จริงๆนะเนี่ยโอ้อาจารย์อยากให้อาจารย์ฟังจังเลยเมื่อกี้เนี่ยเสียดายไม่ได้อัดคลิปมาเดี๋ยวแบบปฏิปต่อให้แล้วกันแต่มันไม่เหมือนฟังเองอะ นี่ นี่แหละคือประความปัญญาอ่อนพวกมึง กูทำได้ทั้งหมดที่ร่างทรงทำกูจะบอกให้ โดยที่กูรู้ตัวทุกอย่างแต่กูบอกได้ว่าไม่รู้ตัว และกูก็จะทำเป็นแกล้งถามอะไรเหรอ โอ้จริงเหรอ โอ้น่ากลัวขนาดนั้นเลย เรื่องจริงเหรอเนี่ยโอ้ องค์องค์บอกอย่างนี้เลยเหรอองค์บอกอย่างนี้เลยอาจารย์จริงดิ กูไม่ได้แล้วเมื่อกี้เขาเตือนด้วยนะอาจารย์เขาเตือนว่าให้ทำแบบนี้แบบนี้แก้แบบนี้นะอาจารย์อาจารย์ต้องรีบทำนะโอเคได้เดี๋ยวพรุ่งนี้กูรีบซื้อเลยแล้วท่านบอกมาว่าต้องหาเงินยังไงก็เดี๋ยวเดี๋ยวพวกหนูนี่แหละพวกหนูจะช่วยรวบรวมกันเองใครเกิดวันเดือนปีนี้นะให้เอามาสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเลยคนเกิดวันจันทร์เวลาเท่านี้คนเกิดพุธกลางคืนเวลาเท่านี้เออเขากำลังเกิดปีชงให้มาทำเนี่ยอาจารย์เขาบอกว่าปู่บอกองค์เทพบอกให้ทำพิธี คนละเท่าไหร่อ่ะเขาบอกไหม ไม่ได้บอกอาจารย์จะกำหนดได้เลยเมื่อกี้เขาไม่ได้พูดอะไร พวกหนูจ่ายเองไม่เป็นไรค่าพิธีเข้าใจได้ขอให้พวกหนูชีวิตดีขึ้นก็พอแล้วทำแล้วสบายใจทำเลยอาจารย์แก้เลยจัดการเลย อย่าคิดก่อน อย่าถามปู่แป๊บนึงนะ คนละห้าพัน คนละห้าพันมีกี่คน มีอยู่ยี่สิบคนอาจารย์คนละห้าพัน พรุ่งนี้กูเริ่มพิธีเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ากูไปซื้อของมาตั้งโต๊ะทำพิธีบวงสรวงพวกมึงมาตัวเปล่าเลยจ่ายเงินอย่างเดียวเดี๋ยวที่เหลือกูเตรียมให้ผลหมากรากไม้บายทรงบายสีเทียนเทินเทียนชัยพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาสตวงธงตั้งยันเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดมาแล้วมึงอธิษฐานขอพรมาเดี๋ยวที่เหลือกูจัดการให้จ่ายตังค์มาห้าพันเดี๋ยวกูดำเนินการให้หมดจบแค่นั้นรู้เรื่อง อ่ะกลับบ้านได้กลับบ้านได้ไม่ต้องเล่าอะไรกูฟังแล้วเดี๋ยวกูไปสื่อสารกับท่านเอง ไปไปไปกลับกลับกลับ คนเยอะแยะมานั่งรู้อะไรกันเยอะแยะเดี๋ยวกูไปสื่อสารกับปู่ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้กูจะได้รู้ ว่าต้องทำอะไรเดี๋ยวกูไปสื่อสารกับองค์ก่อน ไปไปกลับบ้านได้ จ่ายตังค์เอาตังค์มา กูเปิดกล่องนับเงิน ไปแดกหมูกระทะ สบายใจโอนช้อปปิ้ง Shopee Lazada สบายใจกู พวกมึงจ่ายตังค์แล้วมึงก็บอกว่าโอ้โหอาจารย์ขนลุกมาก พิธีอาจารย์ขนลุกดูดิ นะโม โอ้อาจารย์แค่นะโมก็ขนลุกแล้วพิธีศักดิ์สิทธิ์ขลังมาก อุ้ยอาจารย์พิธีอะไรเนี่ยเกิดมาไม่เคยได้ยิน สลัดชาสเสนางสะพะโอ้ยเสียงมันแบบ โหยหวนมากเลยอะพิธีนี้มันต้องแบบ สะเดาะเคราะห์ต่อชะตามันต้องกระเด็นออกไปหมดความเลวความชั่วที่เราเคยทำมา วิถีแห่งกรรมที่เรากำลังทำมาความชั่วความเลววิบากกรรมที่เคยก่อขึ้นในอดีตกำลังจะหลุดออกไปแล้วดูดิขนลุกแสดงว่ามันกำลังหลุดออกไปกรรมเก่ากำลังออกไปหมดแล้วหูการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตานี้เทวดามาเต็มเลยถ้าเทวดาไม่มาขนกูไม่ลุก หูยงานนี้เทวดามามาลางมาเลืองไปหมดเลยหันไปทางไหนก็เจอแต่เทวดา มึงดูความปัญญาอ่อนมึงอ่ะมึงกลับไปหันกลับไปดูเวลามึงไปนั่งเข้าพิธีกับใครอ่ะอาการมึงเป็นแบบนี้ไหม เพื่อนมึงนั่งอยู่ข้างๆ มึง สาธุสาธุขอให้ลูกหมดหนี้หมดสินที่เธออู้วันนี้พิธีศักดิ์สิทธิ์มากเทพเทวาโดนบันดาลเทพเทวามาทั้งหมดไม่ว่าจะกี่ชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินขอจงโดนบันดาลให้ข้าพเจ้าปราศจากทุกโศกโรคภัยโลภาคยาพาธจะได้มีขอให้ร่ำรวยเงินทองประสบความสำเร็จทุกอย่างด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุช่วยลูกชาวด้วยเธอเมตตาทีเธอพิธีวันนี้ดีมากเลยช่วย มึงกลับไปนั่งดูเวลามึงทำพิธีกรรมมึงเป็นแบบนี้ไหม กลับไปดูตัวเอง กลับไปดู ตัวเอง เวลาเข้าพิธี มึงทำยังไง อาการมึงอะเป็นยังไง นั่นหน้าอกอะ ใจเต้นแรงมากเลยไม่รู้อะไรอะเฮ้ยเสียงสวดอะมันแบบมันเล้าอะ ใจเต้นใจเต้นหัวใจเต้นมากเลยเหมือนจะคุมตัวเองไม่ได้อะมึง เอายังไงดีใจเต้น ฮ่าวหาว่า <coughs> หาวมึงกูหาว กูหาวไม่หยุดเลยน้ำตาน้ำตาเยอะมากเลยน้ำตาไหลหาวหาวไม่หยุดเลยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยน้ำหูน้ำตา หาวอีกแล้วอะดูสิน้ำตาไหลเนี่ยน้ำตาออกเต็มไปหมดเลย อุ้ยปีติองค์จะมา อุ้ยกำลังแบบกำลังทัชกูมากเลยทัชใจกูมากเลยกำลังแบบแตะต้องสัมผัสกูอย่างจริงจัง โอ้หาวอีกแล้วอ่ะอุ้ยน้ำตาไหลหมดเลยอ่ะอุ้ยทำไมเวลาหาวน้ำตาไหลอ่ะ ทำไมเวลาหาวน้ำตาไหล มึงฟังตัวมึงพูด ทำไมเวลาหาวน้ำตาไหล มึงฟัง กูเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่โคตรเง่าสักการะกูเยอะแยะ ทุกครั้งที่กูหาวน้ำตากูจะไหล อุ้ยปีติอ่ะปีติอ่ะหาวแล้วน้ำตาไหลปีติมากเลยซาบซึ้งใจ หาว น้ำตาต้องไหลจะถูกแล้ว ไม่ใช่มึงถามทำไมหาวแล้วน้ำตาไหล ปัญญาอ่อนนั่นนะความหลงที่มึงหลงเข้าไปโดยที่มึงไม่ลืมหูลืมตาเลย มึงดูอาการมึง นี่คืออาการมึง อาการมึงเวลาเข้าพิธี สวมหัวครู ทำท่าอุ้ยมึงไม้สั่น ใจเต้นอุ้ยหายใจหายคอไม่ทั่วท้องหายใจไม่ออกเลยโอ้ย โอ้ย องค์จะลงเปล่าจ้าไม่ใช่ หัวครูมึงอ่ะครอบมากี่หัวแล้วอีเมื่อกี้เป็นชนะตุอีเมื่อกี้เป็นเหาอีเมื่อกี้ไม่ได้สระหัวมาเจ็ดวันอีเมื่อกี้เหงื่อท่วมหัวเลยมึงเข้าไปมึงก็ต้องหายใจไม่ออกเพราะมันเหม็น หายใจไม่ออก หายใจไม่ออก มึงผ่านมากี่หัวหัวครูที่มึงครอบมานะ โอ้ยครอบเข้าไปก็ต้องหายใจไม่ออกเป็นธรรมดาเหม็นขนาดนั้น สติจ้าไม่ได้องค์จะลงจ้า กิน กินมึงรับไม่ได้แล้วจะผ่านมาหลายหัว กินชำ งานครอบหัวทีหนึ่งกี่หัวก่อน สมองสติ ครอบเป็นพันหัว กว่าจะผ่านมาถึงมึงเนี่ย มึงไม่เข้าร่วมกตัญญูก็บุญแล้ว ถ้าจะเรียกล้นปริตึง ที่เป็นลมกันในงานไม่ใช่เป็นลมแดดจ้าเป็นลมกลิ่น สติ โอ้ย กูเหนื่อย การลบราค่าฟันกับความเชื่อนี่กูจะบอกให้ว่าเหนื่อยมาก การลบราค่าฟันกับ กับความเชื่อนี่กูจะบอกให้เลยว่าสุดๆสุดๆไปเลย สุดจริง เห็นไหมกูกลับมาจริงมาเต็ม ที่องค์เข้าเข้าอีกรอบปะเนี่ยเฮ้ยเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะอ๋อยังไม่ได้หลับ <coughs> เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเหรอลืมลืมหลุดผิดคิว แฮ่จับโป๊ะกูได้เหรอเนี่ยอย่าสงสัย อย่าสงสัยมึงต้องศรัทธาถ้าสงสัยมึงไม่สำเร็จนะ อย่าสงสัยอะไรเชื่อไปเลย เชื่อให้สุด ถ้ามึงเชื่อไม่สุดมึงจะได้รับการอวยพร เชื่อกูมึงอย่าสงสัยอะไรเยอะทำตามไปเถอะบอก